ราคาไทยมาแล้ว vivo Y36 5G สมาร์ทโฟน เครื่องที่ใช่ สเปคที่ชอบ ในราคาเพียง 8,999 บาท ล่าสุดทาง vivo ประเทศไทย ก็ได้ประกาศราคา vivo Y36 5G สมาร์ทโฟนเครื่องที่ใช่ สเปคที่ชอบ ในราคาเพียง 8,999 บาท โดยมีสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่อง Mystic Black มีขนาดอยู่ที่ 164.06 คูณ 76.17 คูณ 7.98 มิลลิเมตร ตัวเครื่องสี Crystal Green มีขนาดอยู่ที่ 164.06 คูณ 76.17 คูณ 8.07 มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 190 กรัม มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 6.64 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2388 คูณ 1080 พิกเซล อัตราส่วนของหน้าจอต่อตัวเครื่องอยู่ที่ 91%ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 6020 Octa Core ความเร็ว 2.2 GHz ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 256 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย FunTouch OS 13 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.8 รองรับออโต้โฟกัส เลนส์ bokeh ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.45 รองรับ 5G ทั้ง SA และ NSA รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.1 และพอร์ต USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 44 วัตต์ Super Charge อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน vivo Y36 5G รุ่นแรม8 GB เพิ่มแรมได้อีก8 GB Extended RAM 3.0 ส่วนรอม 256 GB มีราคาเพียง 8,999 บาท สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วที่ vivo Brand Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พร้อมรับฟรีเคส Y36 5G เคส และ EVIP Card ประกันตัวเครื่อง 2 ปี และประกันหน้าจอแตก 1 ปีแรก 1 ครั้ง มูลค่ารวม 5,498 บาทอีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ